ตำรวจเร่งสนธิกำลังติดตามจับกุมตัวคนร้ายควงปืนจี้ชิงทรัพย์ร้านทองแห่งหนึ่ง สาขาห้างสรรพสินค้าโลตัส คลองเจ็ด พื้นที่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยพันตำรวจเอกตระกูลเกียวประเสริฐ รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพีรพลโชคเสถียร รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดปทุมธานี รักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.ธัญบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบหลังรับแจ้งว่ามีคนร้ายบุกชิงทองในห้างทองแห่งหนึ่ง สาขาห้างสรรพสินค้าโลตัสคลองเจ็ด พื้นที่ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ที่เกิดเหตุเป็นร้านทองพบนายวัชรพงษ์เนตรนินอายุ สามสิบสอง ปี พนักงานของร้านอยู่ในอาการตกใจให้การว่า ขณะเกิดเหตุมีพนักงานอยู่หน้าร้านจำนวน ห้า คน โดยมีผู้หญิง สี่ คนและผู้ชาย หนึ่ง คน โดยคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สวมเสื้อยืดคอปกสีเหลืองกางเกงขายาว สีดำสวมหน้ากากอนามัยสีขาว เดินมาจากทางศูนย์อาหาร เมื่อมาถึงหน้าร้านได้ใช้อาวุธปืนออกมาพร้อมกับจับมือตนเองไว้ ก่อนที่จะใช้ปืนทุบที่ตู้โชว์และบังคับให้พนักงานหยิบสร้อยคอทองคำหนัก สามบาท สามเส้น และสร้อยคอทองคำหนัก สองบาท สามเส้น รวมทั้งหมด สิบห้า บาท และพยายามดึงมือตนเองไป คล้ายจะใช้เป็นตัวประกัน แต่เมื่อเดินไปก่อนถึงร้านขายโทรศัพท์ก็ได้ปล่อยตัวและคนร้ายได้วิ่งหลบหนีไปทั้งนี้ตำรวจได้วิทยุสกัดจับคนร้ายตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี พร้อมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อดูรูปพรรณสันฐานคนร้าย ทั้งนี้พบว่าคนร้ายได้หลบหนีออกไปทางประตูด้านหน้าห้างสรรพสินค้า ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีดำหลบหนีไป บนถนนรังสิตนครนายก อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เพื่อใช้ประกอบคดีและสอบปากคำพนักงานนอกจากนี้ตำรวจได้ระดมทีมสืบสวนเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป